พร้อม ลุกแล้ว เช้าแล้วลูก ลุกไปโรงเรียนแล้ว ลุกไปโรงเรียนแล้วลุกลุกลุก ลุกลุกลุก ลุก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  Good morning. Good morning. เดี๋ยวลุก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  ไปลุกไปโรงเรียนไป เช้าแล้วครับ อืม
ไม่ ไม่
อืม
ไม่
อ้าว ทำไมไม่ไปล่ะลูกเช้าแล้วลูกไปโรงเรียนไปแล้วไปสองวันก็หยุดแล้ววันนี้วันพฤหัสแล้ว
ไม่
พรุ่งนี้ก็วันศุกร์
ไม่
พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้ว ก็ได้หยุดแล้ว
ไม่
ไปเร็วลูกนี่โอ้โทรศัพท์ใครนี่เนี่ย โอ้โทรศัพท์แขวนคอนอนเลย โทรศัพท์ใหม่แขวนคอนอนเลยเหรอลูกเร็ว Good morning ฮัลโหลค่ะ โอ้โหเมื่อกี้คุณแม่เปิดน้ำอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะครูแขกเหรอคะ อ๋อก็ครูแขกโทรมาเมื่อกี้ อ๋ออ๋อคุณแม่พอดีคุณแม่ไม่ไม่ได้ยินกำลังเปิดน้ำอยู่ค่ะค่ะค่ะน้องพร้อมกำลังลุกแล้วค่ะ ลุกเร็ว ลุกถอดเสื้อผ้าเร็ว
ไม่ใช่ผ้า
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวคุณแม่เปิดประตูให้ค่ะ คุณ เดี๋ยวคุณครูจะเข้ามาในห้องจะมาล้างจมูกเลยเหรอคะ อ่ะเข้ามาเลยค่ะ อุ้ย เข้ามาเลยค่ะครู เอาแล้ว ครูมาแล้ว ไม่รู้ด้วยนะ
แม่แอบ
แอบ
แอบ
แอบครู
แอบ
แม่แอบทำไมล่ะหนูว่าต้องหนูต้องแอบไปแอบถอดเสื้อผ้าไปแอบในห้องน้ำไปเร็ว เร็ว หนูไปแอบในห้องน้ำถอดเสื้อเร็ว
แม่ พ่อ
แอบในนี้ครูรู้เพราะว่าครูเดินเข้ามาแต่ถ้าสมมติในนั้นนะครูไม่รู้ว่ามีห้องน้ำไง
ครูอาบัม
เออ เพราะว่าเราเราจะไปแอบอยู่ในห้องน้ำเพราะครูไม่รู้หรอกว่ามีห้องน้ำไปเร็วถอดเสื้อผ้าเร็ว เร็วเร็วเร็วครูมาแล้วครูมากับเจส
ไม่
ครูมากับ teacher เจส
แม่ แม่บัม
เออไม่อาบหรอกแต่ก็ไปไปล้างจูล้างจูเฉยๆล้างจูเฉยๆเนาะ
แม่ไม่เจอ
เออล้างจูเฉยๆอันนี้ไปโรงเรียนด้วยไหมเนี่ย
แม่ ไป
เอาไปไหม ไปไปไป